ทำจิตให้รู้ให้ฉลาด ในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว คือทุกหนึ่งเหตุให้เกิดทุกหนึ่ง ความดับทุกหนึ่ง ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกหนึ่ง นี่เป็นธรรมของจริง หมายความว่า เราจะต้อง อบรมจิตนี้ ให้รู้จริง ตามธรรมะ ความจริงสี่อย่างนี้ ให้ได้ เช่นอย่างว่าทุกข์อย่างนี้ ก็ต้องรู้แจ้งทุกข์ตามเป็นจริง รู้อย่างไร เรียกว่ารู้แจ้งทุกข์ตามเป็นจริง ก็คือรู้ว่า ความทุกข์มันมีได้ เพราะมันมีความเกิด มันเกิดมาเป็นรูปเป็นนามอันนี้มาแล้ว มันก็ไม่เที่ยง มันแปรผันหวั่นไหวไปมา ในระหว่างกายกับจิตนี่ มันกระทบกันเข้า จิตนี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่สบาย นั่นแหละ มันความทุกข์นี่ มันเกิด มาหลายทาง เกิดจาก ความไม่เที่ยงของร่างกายนี่ อย่างหนึ่ง แล้วก็เกิดจาก กิเลสตัณหา ที่ยังละไม่ได้ นั่นมันเผารนเอา อย่างหนึ่ง ความทุกข์ถ้าว่าโดยย่อแล้วมันก็มีอย่างนี้แหละ ดังนั้นนะ พระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ ฝึกฝนจิตนี้ให้เกิดความรู้ ความฉลาดขึ้น เพื่อจะได้รู้เท่าทุกข์ ตามเป็นจริง แล้วก็เพื่อจะได้ละเหตุแห่งทุกข์ นั่นไปในตัว ก็เมื่อรู้ว่าร่างกายอันนี้มัน ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันบังคับไม่ได้ แล้วอย่างนี้ เราก็มาค้นคว้าดูว่า อะไรเป็นเหตุให้เกิดร่างกายอันนี้ขึ้นมา ก็ตัณหาอุปทานแล เป็นปัจจัย ให้คนเราทำดีบ้างทำชั่วบ้าง แล้วเกิดเป็นตัวกรรมขึ้นมา กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละบัดนี้ นำดวงจิตอันนี้มา ปฏิสนธิในท้องของมารดา อาศัยธาตุของมารดากับธาตุของบิดา ประกอบกันเข้า แล้วก็มีบุญกรรมบาปกรรมที่ตนทำมา เป็นเครื่องตกแต่ง รูปร่างอวัยวะ ร่างกายอันของความเป็นคนนี้ขึ้นมา นี่แหละเหตุปัจจัยของชีวิต ก็ต้องพิจารณาดูให้มันรู้ เมื่อมันได้รูปได้นามอันนี้ขึ้นมาแล้ว มันเป็นอย่างไร เราเพ่งดูอยู่ในปัจจุบันนี้ก็รู้แล้วเห็นแล้ว ถ้าใครไม่รู้ ก็ชื่อว่าผู้นั้นไม่ได้เพียรเพ่งพินิจ ดู ถ้าหากว่าเพียรเพ่งพินิจดูอยู่เสมอเสมอแล้ว มันก็เห็นนั่นแหละ เห็นทั้งทุกข์เห็นทั้งเหตุปัจจัยให้เกิดทุกข์ พร้อมกันไปเลยทีเดียวแหละ เพราะว่ามันเป็นของมีอยู่แท้ๆนี่นะอันนี้ แต่บางคน เมื่อมันหลงหลายมันก็ไม่ยอมเชื่อ มันไม่ยอมเชื่อว่าบุญบาปนี่มาตกแต่งร่างกายนี้ให้เกิดมา เพราะเหตุนั้นเนี่ย มันจึงไม่ยอมละบาป และไม่ยอมบำเพ็ญบุญกุศลสืบต่อ ผู้ใดมาค้นหาเหตุปัจจัยของชีวิต เห็นด้วยปัญญาแล้ว ผู้นั้นก็แน่นอนแหละ ต้องเพียรละบาปออกจากกายวาจาใจ เพราะว่า เมื่อบุคคลใดไม่เพียรละบาปออกไป อันบาปนั่นน่ะ มันก็จะตามตกแต่ง ร่างกายให้ดวงจิตนี้อาศัยอันไม่เป็นที่พึ่งปรารถนา เช่นไปตกแต่งร่างกายของสัตว์นรก ร่างของสัตว์เดรัจฉานอะไรหมดนี้นะ ร่างของเปรต นี่มันล้วนตั้งแต่บาปอกุศลทั้งนั้นแหละไปตกแต่งร่างอันนี้ให้ดวงจิตได้อาศัย มันก็ได้รับทุกข์ทนทรมานไป ข้อนี้ก็อีกแหละคนก็ไม่ค่อยเชื่อ เพราะมันมองไม่เห็นด้วยปัญญา เปรตไม่ทราบว่าเป็นตัวอย่างไร ไม่เห็น อย่างนี้แหละ มันนึงก็ไม่ค่อยเชื่อมันจึงทำบาปอยู่นั่นแหละคนเราอะ สัตว์นรกอย่างนี้ก็ไม่เห็นแต่รูปอยู่ตามฝาผนัง แต่ไม่ทราบว่าจะมีจริงหรือไม่ ก็ไม่ค่อยจะเชื่อลังเล สงสัย คิดว่านักปราชญ์ทั้งหลายนั้นวาดภาพหลอกคน ให้ คนได้ทำบุญ ไปเฉยๆ ไม่นึกว่ามันจะมีความจริง ผู้อย่างนี้ก็มีเรียกว่าเข้าใจว่ามีอยู่เป็นจำนวนมากแหละ มันจึงไม่สำรวม กายวาจาใจ จึงไม่ทำบาปได้ คนเรานะมันเป็นอย่างนั้น อัน บาปนั่นนะมันจะไปดูยากอะไรแล้ว ดูรูปร่างของคนที่เกิดมาในโลกนี้นี่นะ นั่นแหละ คนมีบาปรูปร่างอวัยวะร่างกายก็ไม่สมประกอบ อวัยวะต่างๆบางทีก็บกพร่องไป บางสิ่งบางอย่าง บางคนก็ผอมโซไม่มีกำลังเรี่ยวแรงอะไร จะหาเลี้ยงตัวเองได้ ก็ไปเที่ยวขอทานกินไปอย่างนั้นแหละ พวกตาบอดพวกนี้ ก็ไปเที่ยวขอทานเขากิน พวกเป็นง่อยเปี้ยเสียขาอะไรพวกนี้นะ เมื่อญาติพี่น้องทอดทิ้งแล้วก็ไปเที่ยวละเหเร่ร่อนขอทานเขากินไป นั่นแล้วใครจะเข้าใจว่าอย่างไรล่ะ รูปร่างอย่างนั้นนะ อะไรมาตกแต่งให้มันเป็นอย่างนั้น มันหาดูได้ในโลกอันนี้ไม่อดไม่อยาก แต่คนอื่นทำไมรูปร่างอวัยวะมันจึง ครบถ้วนบริบูรณ์ มีกำลังวังชา ทำความเจริญให้แก่ตนและผู้อื่นได้ ทำไมมันจึงแตกต่างกันอย่างนั้น อันอย่างนี้นี่ ถ้าหากว่าบุคคลไม่เอา น้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา เปรียบเทียบเข้าไปแล้ว มันก็งงแหละ ไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าเราเคารพต่อพระธรรม คำสอนจริงๆอย่างนี้ แน่นอนนะมันก็จะไม่ลังเลสงสัยอะไรเลย เพราะเศษบาป ที่ ได้ทำมาแต่ก่อนนู้นนะมันยังไม่หมด ในตำราที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เช่นตายแล้วไปตกนรกอย่างนี้นะ พ้นจากนรกมาแล้วบาปนั้นยังไม่หมด มันก็มาเกิดเป็นเปรต หรือเป็นอสุรกาย หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วแต่เศษบาปนั้นมันจะมีมากมีน้อยเท่าไร มันก็มา ตกแต่งให้เป็นสัตว์เหล่านี้แหละ ก็เรียกว่าได้รับทุกข์เบา ลงกว่าสัตว์นรกนั้นอีกเพราะว่าบาปกรรมนั้นมันเบาลงแล้ว อ้าว พ้นจากเปรตหรือว่าพ้นจากสัตว์เดรัจฉานนั้นมาแล้ว เศษบาปก็ยังไม่หมดมาเกิดเป็นคน บาปกรรมนั้นก็มาตกแต่งร่างกายให้ไม่สมประกอบ ให้ได้รับทุกข์ทนทรมานอยู่กับอวัยวะร่างกายอันไม่ บริบูรณ์นั้นอีกทีหนึ่ง เรื่องบาปนั่นเป็นอย่างนี้นะ มันให้ผล ไปโดยลำดับลำดับไปน้อยลงน้อยลง ไม่ใช่ว่ามันหมดไปทีเดียวนะ บาปให้ผลน่ะ ต้องสังเกตดูให้ดี นักปราชญ์ทั้งหลายท่าน พิจารณาเห็นเหตุผลดังกล่าวมานี่แหละ ก็จึงไม่ทำบาปแม้จะทุกข์จนหนโลกอย่างไรก็ตาม ก็จะไม่ทำบาป อันนี้เป็นความ รู้ความฉลาด ของนักปราชญ์ทั้งหลายผู้ที่เกิดมาในโลกนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับ ความรู้ของคนพาล ความรู้ของคนพาลนั้นมันรู้ผิดไปจากความเป็นจริง มันเชื่อโดยไม่มีเหตุผล เชื่อตามๆกันไปเฉยๆ ที่เข้าตำราว่าคบคนเช่นใดก็เป็นเช่นคนนั้น ที่เป็นทั้งนี้ก็เพราะตนไม่มีปัญญานั่นแหละ เอาผู้อื่นเป็นชีวิตจิตใจ แต่ไปได้คบคนพาลคนพาลเขาชักชวนไป ทำความชั่วก็เข้าใจว่าเป็นความดี ก็ทำไปตามเขา ถ้าผู้ใดได้คบนักปราชญ์บัณฑิต นักปราชญ์ท่านชักชวนทำคุณงามความดี อันผู้มีนิสัยชั่ว ติดตัวมามากแล้วนี่มันจะทำตาม คำชักชวนของนักปราชญ์บัณฑิตไม่ค่อยได้หรอก ก็ต้องอ้างว่า ไม่มีความสามารถ ทำไม่ได้ นั่นแหละยอมเอาดื้อๆอย่างนั้นเลย แต่ถ้าผู้มีบุญวาสนาติดตัวมาบ้างอย่างนี้ ก็พอมีความสามารถ ทำตามคำแนะนำของนักปราชญ์ ได้อยู่บ้าง แต่ทำไม่ได้เต็มที่ ก็พอเป็นอุปนิสัยปัจจัยไป นี่แหละชีวิตของคนเรานะมัน กรรมมันเป็นเครื่องตกแต่ง มันจึงมีอาการเป็นไปแตกต่างกัน เราเห็นกันด้วยตาหนังนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องไปรู้ด้วยญาณอะไรหรอกอันนี้นะ <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ผู้รู้ผู้เห็นผู้เชื่อ กรรมเชื่อผลแห่งกรรมของสัตว์ทั้งหลาย และเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ที่ตัวกระทำลงไปอย่างนี้แล้ว นั่นแหละผู้นั้นก็จะไม่ทำกรรมชั่ว จะขยันทำแต่กรรมมันดี เพราะว่าการทำบุญกุศลนี่ ผู้ใดทำได้เท่าไรก็ได้ผลเท่านั้น ทำมากก็ได้ผลมากทำน้อยก็ได้ผลน้อย เหมือนกับปลูกพืชลงในดินนั่นแหละ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ มานี่เมื่อทำน้อยก็ได้ผลน้อยก็ได้มีความสุขน้อย แล้ว เมื่อมีความสุขน้อยแล้วมันก็ได้รับความทุกข์มากกว่าความสุขมันก็เป็นเช่นนั้น แต่ผู้ ทำความดีมาก ขึ้นไปโดยลำดับ มันนี่ก็มีความสุขมาก ความทุกข์มันก็เบาลง มันเป็นงั้น หมายถึงความทุกข์ทางใจนะ แต่ความทุกข์ทางร่างกายนี่ มันเป็นผลของบุญของบาป ที่แต่ละบุคคลทำเอามา อย่าเอาไปผสมประสานกัน แม้ว่าผู้นั้นจะทำความดี เข้มแข็งอยู่อย่างไร แต่ถ้าผู้นั้นมีกรรมชั่วติดตัวมา ถึงเวลากรรมชั่วมันให้ผลแล้ว กรรมดีที่ทำนั้นมันก็ต้านทานไม่ได้ มันก็ให้ผลไป นี่แหละต้องเข้าใจให้มันได้สัดได้ส่วนกัน อย่าไขว้เขว ความรู้เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนี่นะ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะ ไป มองเห็น ว่า บุญกุศลความดีที่ตนทำมานั้นไม่สามารถจะช่วยตัวให้ พ้นทุกข์ได้ ทำบุญกุศลมาเท่าไรยิ่งมี ความทุกข์มาก บางคนก็ทำดีมาเท่าไรก็ยิ่งมีใครไม่เห็นดีด้วย มีแต่ผู้ยกโทษติเตียน เลยน้อยเนื้อต่ำใจ แหมเรานี่ทำดีอยู่ป่ะนี้ ยังไม่มีใครยกย่องสรรเสริญเลย มีแต่ผู้นินทาติเตียน ชลอยว่าความดีที่เราทำนี้มันจะไม่มีผลกระมัง อย่างนี้แหละคนไม่ เคารพต่อเหตุผลน่ะ ไม่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแจ่มแจ้ง มันก็ย่อม ไม่สามารถที่จะ อดกลั้นทนทานต่อคำนินทาว่าร้ายต่างๆนั่นก็เกิดความทุกข์ ความโทมนัสหรือกลายเป็นความโกรธ ความพยาบาทไป คิด แก้แค้นตอบแทนกันไป เช่นนี้แหละ ก็ถ้าเคารพต่อเหตุผลหรือต่อกรรมต่อผลของกรรมแล้ว มันก็จะต้องคำนึงถึงว่าอดีตผลหลังชาติก่อนโน้นเราคงได้ ไปด่าว่าตีเตียนท่านผู้มีศีลมีธรรม หรือไปด่าคนที่เขาไม่ผิด แต่เมื่อโกรธเขาไม่พอใจเขาแล้วก็ปั้นเรื่องใส่เขา อะไรไปทำนองนั้นแหละ กรรมนั่นมันถึงติดตามมาสนองเอา ไปอยู่ไหนไปที่ทำอะไร ก็ไม่ค่อยจะมีคนสนับสนุน มีแต่คนคัดค้าน หมู่นี้ มันต้องรู้แจ้งในเหตุปัจจัยเหล่านี้ ว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยอันใดหนึ่งที่ไม่ดีไม่งามนะมันติดตามมาแต่หนหลัง ถึงเวลามันให้ผลแล้ว มันก็ให้ผลไป บางคนก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนร่างกาย ให้ทรุดโทรมไปก่อนวัย ที่ควรจะ เป็นไป เช่นอายุไม่ทันไรก็ ดูสภาพร่างกายแล้ว รู้สึกว่ากลายเป็นคนแก่ ไปมากกว่าอายุอานาม อันหมู่นี้มันต้อง รู้ไว้ มันล้วนแต่กรรมเป็นเครื่องตกแต่งทั้งนั้นเลย อย่าไปสงสัย ผู้ใดรู้แจ้งเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม ที่มาตกแต่งอัตภาพร่างกายให้ดวงจิตนี้ได้อาศัยอย่างนี้แล้ว มันก็จะต้องอดกั้นทนทานต่อวิบากกรรมเหล่านี้ ทำอย่างไรไล่ตนหากได้ทำเอามาแล้ว เราจะเอาไป โยนให้ใครล่ะวะนี้ นั่นก็ต้องสอนใจเข้าไปอย่างนี้นะ เอาไปโยนให้ใครใครเขาจะรับเอา ไม่มีใครเขารับ ตนเองเป็นผู้ทำมาตนเองก็ต้องเสวยผลของมันไป จนกว่ามันจะหมดเขตของมัน เราไม่ต้องหวั่นไหว เราไม่ต้องไปยกโทษใครไม่ต้องไปคิดแก้แค้นตอบแทนใคร ถ้าไปคิดตอบแทนกันอยู่นั้นมันก็เป็นกรรมเป็นเวรไม่รู้จักจบ อุปาทานความยึดมั่นในความชั่ว เหล่านี้น้อยก็เป็นกรรมเป็นเวรมากก็เป็นกรรมเป็นเวรตามมากนั่นแหละ เมื่อผู้ใดไม่เพียรละภายในจิตใจแล้ว ไม่สอนใจของตนให้ละความยึดถือในความ ชั่วความไม่พอใจความโกรธ ให้บุคคลผู้อื่นไว้ไม่รู้จักหาย นึกถึงบุคคลนั้นมาเวลาใดก็ใจขุ่นมัวขึ้นมาอย่างนี้นะ นั่นแหละมันเป็นกรรมเป็นเวรติดตามไปอ่ะ สนองอ่ะ ถ้าหากว่าแต่ก่อนนั้นน่ะ ตนเคยเกลียดชังคนนี้มาจริง แต่ว่า เมื่อตนได้มาเจริญสมถะวิปัสสนา เห็นแจ้งเหตุปัจจัยแห่งชีวิตดังกล่าวมานี้แล้ว ตนก็อภัยให้เขาไปเลย ไม่ผูกโกรธไปแล้ว เพียรสอนใจของตนให้ ยกโทษอภัยให้แก่ผู้ที่เป็นศัตรูกับตน เรื่อยไป เช่นนี้แล้ว กรรมเวร อันเกิดจากโมโหโทโสเหล่านั้น มันก็หมดไป มันก็ไม่ได้ติดตามไปสนอง ในชาติต่อๆไป ให้พากันเข้าใจ นี่แหละการภาวนาการฝึกฝนอบรมจิตใจนี่ ก็เพื่อชำระล้าง จิตดวงนี้แหละให้มันสะอาด ปราศจากเวรภัย ต่างๆนี่ เมื่อเวรทั้งหลายเหล่านี้มันระงับไปหมด แต่มันไม่ใช่ว่ากิเลสมันหมดไปนะ มันยังอยู่แต่ว่า เป็นกิเลสชั้นดี กิเลสชั้นนี้ ก็พาให้ ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสาร แต่ว่าส่วนมากก็เกิดเป็นมนุษย์ สูงกว่านั้นก็เกิดเป็นเทวดา สูงไปกว่านั้นก็เกิดเป็นพรหม นี่เรียกว่า ท่านก็จัดว่าเป็นกิเลสเหมือนกันแหละมันพาให้เกิดอีกอย่างนี้นะ แต่เป็นกิเลสที่ ประกอบไปด้วยบุญกุศล ไม่เป็นกิเลสประกอบไปด้วยบาป นี่มันต้องแยกแยะออกให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อผู้ใดรู้มีปัญญาแยกแยะออกได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะขยันทำบุญกุศลความดี เริ่มต้นในการให้ทานมา แล้วมารักษาศีลในบริสุทธิ์ มาเจริญสมถะวิปัสสนาภาวนา อบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้น มูนี่ เมื่อผู้บำเพ็ญข้อปฏิบัติ ให้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความดีสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดอยู่ที่เดิม ถ้าผู้ใด ว่าอย่างทำความดีก็ได้แก่ให้ทาน แล้วก็รักษาศีล ให้บริสุทธิ์อยู่เท่านั้น แล้วไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนา เช่นนี้ก็เรียกว่าผู้นั้นทำความดีไม่ก้าวหน้า เพียงแค่ให้ทานรักษาศีลเท่านั้นนั่น มันยังมีเวลาเสื่อมได้อยู่ จิตใจนี่นะ มันบางทีมันก็อาจเสื่อมจาก บุญกุศลอันนั้นได้ เพราะว่า ผู้นั้นไม่ได้รักษาจิตของตน เรื่อยไป ปล่อยให้กิเลสมัน เกิดขึ้นในใจ มากขึ้นไป ธรรมดาแหละใจนี้เมื่อไม่ได้สำรวมระวังรักษา แล้วทีนี้มันก็ต้องสั่งสมกิเลสให้มากขึ้น ไปเรื่อยๆแหละ เพราะเหตุปัจจัยที่จะให้บุคคลสะสมกิเลสขึ้นมันมีอยู่มากมายในโลกอันนี้นะ ก็รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆเหล่านี้แหละ เมื่อคนไม่รู้เท่าไม่รู้แจ้งตามเป็นจริงแล้ว มันก็เป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิอะไรขึ้น ได้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นแหละ พึ่งพากัน พิจารณาตาม ธรรมะที่บรรยายให้ฟังมานี้ เมื่อพิจารณาตามแล้วก็สามารถที่จะมองเห็น เหตุเห็นปัจจัย ของชีวิตดังกล่าวมานี้ได้ เมื่อผู้ใดมองเห็นเหตุเห็นปัจจัยของชีวิตดังกล่าวมานี้ได้แล้วก็ ผู้นั้นก็จะเพียรละเหตุปัจจัย อันตกแต่งให้ชีวิตนี้ได้รับทุกข์ทนทรมานดังกล่าวมานั่นแหละไปก่อน เมื่อละเหตุปัจจัยอันชั่วร้ายเหล่านั้นออกจากจิตใจได้แล้ว ก็มาละเหตุปัจจัยอันจะพา ดวงจิตนี่เล่ร่อนเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสาร นี่ให้เบาบางออกไปจากจิตใจก็ได้แก่อุปทานขันธ์ทั้งห้านี้แหละ ความหลงยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเนี่ย แม้ว่าบุคคลจะทำบุญกุศลทำความดีอะไรอยู่ก็ตาม แต่ถ้าไม่สอนใจนี้ให้ปรงให้วางขันธ์ห้านี่แล้วก็ นี่แหละมันเป็นตัวกรรมนำดวงจิตนี้ให้ไปเที่ยวเกิดพอในภพน้อยภพใหญ่ ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดลงได้ มัน ข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี่ มันก็ แล้วแต่บุคคลผู้ ฝึกตนอบรมตนมาได้เท่าไหร่ นี่ ถ้าหากว่าผู้นั้น เพียรพยายามละความชั่ว แล้วก็ทำความดีไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อความชั่วมันเบาบางไป ความดีมันเจริญขึ้นอย่างนี้ บุญกุศลอันนี้มันก็หนุนจิตใจให้ ทำความดีเรื่อยไปไม่หยุดไม่ยั้ง อ้าวจิตที่ยังไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริงอย่างนี้ก็ เพียรเพ่งพินิจพิจารณา ให้มันเห็นแจ้งในนามในรูป ในขันธ์ทั้งห้าอันนี้ ให้มันเห็นได้ตามเป็นจริง เพื่อจะได้ละความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมันยังไม่รู้แจ้งตราบใดแล้วมันก็ถือมั่นไว้ว่าเป็นของเราอยู่อย่างนี้แหละ ดังนั้น ต้องภาคเพียรพยายามใช้ปัญญา ค้นคว้าเพ่งพินิจ ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง เสมอเสมอไป เมื่อมันเห็นจริงตามเป็นจริงไปเท่าไหร่มันก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายไปเท่านั้น เมื่อมันเบื่อหน่ายไปเท่าใด มันก็คลายความยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละความยึดมั่นถือมั่นได้โดยเด็ดขาด ดังนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้มีความเพียร ไม่ประมาท ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นก็จะได้ ประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังแสดงมา